เปรียบเทียบ iPhone 12 สเปคเหมือนต่างกันตรงไหน ซื้อรุ่นไหนดี Apple ประกาศเลิกขาย iPhone11 Pro และ iPhone 11 Pro Max มีผลทันที Apple ลดราคา AirPods เหลือ 690 บาท พร้อมขายอะแดปเตอร์ 20 วัตต์ในราคาเดียวกัน อัปเดต 14 ตุลาคม 2020
My darling, I love you, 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 I love you.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือข่าวไอทีที่น่าสนใจกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผม แอดมินต้นกล้า หลังจากที่เปิดตัวไปเมื่อคืนวันที่ 13 ตุลาคม เวลาเที่ยงคืนเข้าสู่วันที่ 14 ตุลาคมสำหรับ iPhone รุ่นใหม่ ที่รอบนี้ Apple ขนมาถึง 4 รุ่นด้วยกันได้แก่ iPhone 12 mini iPhone 12 iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max ว่าแต่ทั้ง 4 รุ่นมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้าง รวมถึงซื้อรุ่นไหนคุ้มเหมาะกับการใช้งานที่สุด มาหาคำตอบด้วยกันครับกับคลิปนี้เลย หน้าจอ OLED ทั้ง 4 รุ่น จอ 120 Hz ยังไม่มา ในรอบนี้ Apple ได้เลือกใช้หน้าจอแบบ Super Retina XDR Display หรือ OLED นั่นแหละ บน iPhone 12 ทั้ง 4 รุ่น แต่จะมีความแตกต่างกันที่ความละเอียดหน้าจอ และค่าความหนาแน่นของพิกเซลต่อขนาดหน้าจอ ซึ่งในส่วนนี้ iPhone 12 mini จะมี Pixel per Inch ที่มากสุดที่ 476 แต่ถ้าวัดกันที่ความละเอียดตรงนี้ iPhone 12 Pro Max นอนมาเลย ใส่ความละเอียดมาให้ที่ 2,778 คูณ 1,284 พิกเซล แต่ก็น่าเสียดายที่สุดท้ายแล้ว iPhone 12 ทั้ง 4 รุ่น ยังคงไม่มาพร้อมกับค่า refresh rate 120 Hz ตามที่มีข่าวลือกันในตอนแรก โดยเรื่องของการใช้งานกลางแสงแดด iPhone 12 ทั้ง 4 รุ่น สามารถดันไปได้ใกล้สุด 1,200 nit เรียกว่าใช้งานได้แบบสบายๆ ไม่ต้องเพ่งสายตา แต่อันนี้คือแบบ HDR นะ ถ้าแบบ manual เปิดเองจะดันได้แค่ 625 nit บน iPhone 12 mini และ iPhone 12 และ 800 nit บน iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max ขับเคลื่อนด้วยชิป Apple A14 Bionic 5 นาโนเมตร เหมือนกันหมด เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ Apple เลือกใช้ชิปเดียวกันใน iPhone 12 ทั้ง 4 รุ่น โดยชิปที่ว่าก็คือ A14 Bionic ที่มีสถาปัตยกรรมการผลิตอยู่ที่ขนาดเล็กจิ๋วเพียง 5 นาโนเมตรเท่านั้น โดยในส่วนนี้ทาง Apple เคลมว่าชิป A14 นั้นเป็นชิปที่แรงที่สุดในโลกของฝั่งสมาร์ทโฟนตอนนี้ แถมยังประมวลผลกราฟิกเร็วกว่ามือถือรุ่นอื่นๆอยู่อีก 50% เลยด้วยกัน ซึ่งตอนนี้จะบอกว่าซื้อ iPhone 12 รุ่นไหนก็ได้ประสิทธิภาพใกล้ๆกัน ก็สามารถบอกได้เต็มปากเต็มคำเลยล่ะ ไม่มีรุ่นไหนที่ด้อยกว่าใครเลยทีเดียว พอพูดถึงเรื่องของประสิทธิภาพการใช้งาน ความเร็วหรือความแรงต่างๆ กล้องหลังคู่ vs กล้อง 3 ตัว บวกไลด้า เรื่องกล้องมันจะเป็นหนึ่งในไม่กี่เรื่องที่ iPhone 12 ทั้ง 4 รุ่นนั้น มีความแตกต่างกันชัดเจน โดย iPhone 12 mini และ iPhone 12 จะมาพร้อมกับ setup กล้องหลังที่เหมือนกัน ประกอบด้วยเซ็นเซอร์หลักความละเอียด 12 MP เลนส์ 7 ชิ้น และกล้อง Ultra Wide 12 MP มุมกว้าง 120 องศา สามารถถ่ายภาพตอนกลางคืนได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน แถมยังมี Computational Photography ที่จะเข้ามาช่วยในการถ่ายภาพย้อนแสง หรือสถานการณ์ต่างๆ สวยสดงดงามขึ้นอีกด้วย ส่วน iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max จะมาพร้อมกับกล้องหลังที่เหนือชั้นยิ่งกว่า iPhone 12 mini และ iPhone 12 อยู่เกือบเท่าตัว โดยทั้ง 2 รุ่นจะมาพร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัว Wide Ultra Wide และ Telephoto ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล บวกเซ็นเซอร์ LiDAR ที่จะเข้ามาช่วยในการใช้งาน AR หรือถ่ายโหมดหน้าชัดหลังเบลอได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังช่วยให้การโฟกัสในที่แสงน้อยดียิ่งขึ้นกว่าเดิม 6 เท่าอีกด้วย นอกจากนี้ระบบกันสั่น OIS ของ iPhone 12 Pro Max จะย้ายมาเป็นแบบ Sensor Shift หรือพูดง่ายๆ มีกันสั่นที่ตัวเซ็นเซอร์ด้วย ซึ่งปกติบนมือถือจะอยู่ที่ตัวเลนส์เพียงอย่างเดียว พอเป็นแบบนี้การทำงานของระบบกันสั่นบน iPhone 12 Pro Max จะทำออกมาได้ดีกว่าตัว OIS ของ iPhone 12 mini iPhone 12 และ iPhone 12 Pro เป็นแบบกันสั่นบนตัวเลนส์ ชาร์จไว 20 วัตต์ ไร้สาย 15 วัตต์ทั้ง 4 รุ่น แต่ไม่แถมหัวชาร์จและหูฟังมาในกล่อง iPhone 12 ทั้ง 4 รุ่น ต่างรองรับการชาร์จไวที่ความเร็วสูงสุด 20 วัตต์ ผ่านพอร์ต Lightning ที่ใช้เวลาชาร์จ 30 นาที ได้แบตมาใช้ 50% และ Wireless Charging ความเร็ว 15 วัตต์ แต่ข่าวร้ายก็คือข่าวลือที่บอกว่าปีนี้ Apple จะไม่แถมหัวชาร์จ และหูฟังมาในกล่อง iPhone 12 อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ โดย Apple ให้เหตุผลว่าเพื่อสิ่งแวดล้อม ราคาและวันวางจำหน่าย iPhone 12 mini ราคาเริ่มต้น 699 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 21,900 บาท รวมภาษี 24,900 บาท iPhone 12 ราคาเริ่มต้น 799 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 25,000 บาท รวมภาษี 28,900 บาท iPhone 12 Pro ราคาเริ่มต้น 999 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 31,200 บาท รวมภาษี 34,900 บาท iPhone 12 Pro Max ราคาเริ่มต้น 1,099 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 34,400 บาท รวมภาษี 39,900 บาท โดย Apple จะเริ่มเปิดให้จอง iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max ก่อนวันที่ 16 ตุลาคม ก่อนจะวางขายพร้อมกันสำหรับประเทศที่เป็น Tier 1 ในวันที่ 23 ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ ส่วนรุ่นเล็กอย่าง iPhone 12 mini และ iPhone 12 จะตามมาทีหลัง พรีออเดอร์วันแรก 6 พฤศจิกายน และวางขายพร้อมกัน 13 พฤศจิกายนนี้ ซื้อ iPhone 12 รุ่นไหนคุ้มกว่ากัน มาถึงตรงนี้แล้ว หลายคนก็อาจจะได้คำตอบว่าตัวเองจะเลือกซื้อ iPhone 12 รุ่นไหนดี ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าหากใครไม่มีปัญหาเรื่องเงิน ก็จัดตัว iPhone 12 Pro Max ไปเลย เพราะสเปคที่ได้มานี่จัดเต็มจริงๆ โดยเฉพาะเรื่องกล้อง ทั้งระบบกันสั่นแบบ Sensor Shift ที่ถึงเวลาใช้งานจริงๆทำผลงานออกมาได้ดีกว่าระบบกันสั่น OIS ปกติทั่วไปมาก แต่ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องกล้องมากขนาดนั้น iPhone 12 mini ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย เพราะสเปคก็แทบจะไม่ค่อยต่างอะไรกับตัว Pro Max มากสักเท่าไหร่ แถมได้จุดเด่นที่มีขนาดเบาเพียง 135 กรัมเท่านั้น แล้วจะซื้อความจุรุ่นไหนดี เรื่องนี้ก็แล้วแต่นิสัยการใช้งานมือถือของแต่ละคนละครับ ถ้าใครชอบถ่ายรูป หรือเป็นสายวิดีโอบ่อยๆ อันนี้บอกเลยให้มองข้าม 64 GB ไปเลย ให้มองพวกความจุสูงๆ อย่าง 128 GB 256 GB 512 GB เลยดีกว่า ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Apple ประกาศเลิกขาย iPhone 11 Pro และ iPhone 11 Pro Max มีผลทันที iPhone มีการอัปเดตครั้งใหญ่หลังจากที่ Apple ได้ประกาศเปิดตัว iPhone 12 12 mini 12 Pro และ 12 Pro Max ไปแล้ว ซึ่งทำให้ iPhone ที่มีอยู่มีการเปลี่ยนแปลงโดย เริ่มจากการปรับราคาของ iPhone 11 และ iPhone XR รุ่นใหม่ แต่ในส่วนของ iPhone 11 Pro และ iPhone 11 Pro Max ซึ่งถือว่าเป็น iPhone รุ่นท็อปในปีก่อน ตอนนี้ Apple ประกาศเลิกขายไปเลย คือไม่สามารถซื้อได้แล้วนั่นเอง ซึ่งการประกาศเลิกขายในครั้งนี้ก็น่าจะคล้ายกับปีก่อน ที่เมื่อมีการประกาศเปิดขาย iPhone 11 ก็มีการถูกเลิกขาย iPhone XS ไปเช่นเดียวกัน แต่ทั้งนี้ในปีนี้ยังมี iPhone XR และ iPhone 11 ที่ยังเปิดขายอยู่ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Apple ถอดหูฟังกับหัวชาร์จแบตออกจาก iPhone รุ่นที่ขายในตอนนี้ รวมถึง iPhone รุ่นเก่าด้วย อัปเดต 14 ตุลาคม 2020 อย่างที่ทราบกันว่า iPhone 12 ที่เพิ่งเปิดตัวไปนั้น จะไม่มีการแถมหูฟัง EarPods และหัวชาร์จแบตมาให้ในกล่องด้วย เนื่องจาก Apple ต้องการลดขยะอิเล็กทรอนิกส์และเพื่อทำให้สินค้าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมขึ้น สิ่งที่หลายคนเข้าใจคือนโยบายนี้จะใช้เฉพาะกับ iPhone 12 และ 12 Pro ที่กำลังจะเปิดขาย แต่เมื่อมีการค้นข้อมูลในเว็บของ Apple และก็มีการพบว่านโยบายนี้รวมไปถึง iPhone ทุกรุ่นที่เปิดขายอยู่ก่อนหน้านี้ด้วย นั่นหมายความว่าถ้าเราซื้อ iPhone SE XR หรือ iPhone 11 ที่เดิมจะมีหัวชาร์จกับหูฟังแถมมาให้ด้วย แต่ถ้าซื้อตั้งแต่วันนี้ไปจะไม่แถมให้มาแล้วนะจ๊ะ ทั้งนี้เข้าใจว่ายังมีสินค้าอยู่ในสต็อกพอสมควร ใครจะซื้อรุ่นไหนที่แถมหัวชาร์จ ก็ต้องรีบหน่อยนะ ตอนนี้มีการประกาศลดราคาไปแล้วด้วย และข่าวต่อมายังบอกอีกว่า เราไม่แถมแต่เราขาย Apple ลดราคา EarPods เหลือ 690 บาท พร้อมขายอะแดปเตอร์ 20 วัตต์ในราคาเดียวกัน อัปเดต 14 ตุลาคม 2020 เป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์กันสำหรับการที่ Apple ตัดการให้หูฟังและหัวชาร์จอะแดปเตอร์ออกจาก iPhone ทุกรุ่น แต่ล่าสุดหลังจากงานเปิดตัว iPhone 12 ของ Apple ได้เปิดจำหน่ายอะแดปเตอร์ 20 วัตต์พร้อมลดราคาหูฟัง EarPods เหลือเพียง 690 บาทเท่านั้น วันนี้ Apple ไปปรับลดราคาของทั้ง EarPods และอะแดปเตอร์ 20 วัตต์ จากเดิมที่มีราคาอยู่ที่ 1,190 บาท เหลือเพียง 690 บาทเท่านั้น ลดลงอีกเกือบครึ่ง โดยถือว่าเป็นความรับผิดชอบอย่างหนึ่งของ Apple ที่ตัดอุปกรณ์เสริมเหล่านี้ออกไปจากทุกรุ่น เหลือเพียงกล่องบางๆ เท่านั้นที่ให้ลูกค้าสามารถซื้อได้ในราคาที่ถูกลงกว่าเมื่อก่อน โดย EarPods และอะแดปเตอร์เองสามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Apple Online Store ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าววงการมือถือที่นำมาฝากกันครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือข่าวไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ สวัสดีครับ